สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดลุงเชาวฟาร์มครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ เช่นเคยครับนะฮะอยากปรึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะครับก็ติดต่อที่ 0915215332 ครับนะฮะลุงเชาวฟาร์มเลี้ยงวัวเป็นอาชีพมา50 กว่าปีครับปีนี้ก็ปีที่54นะครับปีที่54สามารถที่จะติดต่อได้หรือว่าทักแชทข้อความได้ครับวันนี้ต้องพามาชม บรรดาบราห์มันเลือดร้อยแม่เป็นแม่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับเป็นบราห์มันเลือดสูงครับแม่เขานะฮะแต่เป็นชุดที่แม่เข้ามานะครับแบบไม่มีใบพ่อเป็นเลือดร้อยนะครับพ่อเป็นฝูงตรงนี้เป็นฝูง พ่อเจ้าไลแมน Q18 นะครับพาไปชมกันนะฮะเลือกชอบตัวไหนมีไม่เยอะแล้วแต่คุณภาพคับทั้งนั้นเลย นี่เลยครับนี่เลย ต้องบอกแล้วว่าคับแก้วทั้งนั้นเลยครับนะฮะนี่ตัวแรกครับตัวนี้เบอร์นี่นะเบอร์65นะครับเบอร์65ไซส์ประมาณสัก14เดือน15เดือนนะครับสูงใหญ่โหดนะครับสูงใหญ่โหดมากนี่เดี๋ยวมานี่14 15เดือนหลังสวยมากนะครับนะฮะแล้วก็ ต้องว่าตัวที่เนื้อตัวดีนะแล้วก็อายุดีนะครับนะฮะนี่ตัวนี้เบอร์70นี่ครับนะฮะอายุประมาณ15เดือนเหมือนกันนะครับนะฮะ เป็นวัวที่ค่อนข้างจะยาวใหญ่แล้วก็อายุดีมากนี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้นะ เป็นวัวที่แข้งขาค่อนข้างจะ มาแบบ balance มากๆครับมาพร้อมกับเนื้อตัวนะนี่ตัวหลังตัวนี้นะครับให้อะไรให้เหลี่ยมตัวแล้วก็องศาลึงสวยมากนะครับลูกอัณฑะมาค่อนข้างจะครบเลยนะแล้วก็มีตัวนี้เบอร์54ครับตัวนี้จอกลางๆหน่อยหน้าลางๆหน่อยแต่ว่าอายุดีสุดนะครับอันนี้เดี๋ยวดูเบอร์70ก่อนตัวนี้นี่ครับ นี่ นะออกมาค่อนข้างจะยิ่งโตนะครับเนื้อยิ่งปูดแรกๆมันมาโครงสร้างเป็นหลักนะตอนนี้เนื้อมาเยอะมากครับกับวัวไซส์ประมาณ15 เดือน นะครับไซส์ประมาณ15 เดือนตั้มก็จะเป็นวัวที่ทำผลิตเรื่องของอัตราแลกเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ตั้มใส่ใจมากๆนะครับนะฮะอัตราแลกเนื้อต่อวันนะครับและยิ่งเป็น yearling weight เนี่ยมันก็จะเกิดความใหญ่เพิ่มมากขึ้นเป็นไปตามการบินเลยสวัสดีครับคุณยูติฮันครับนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ครับนะฮะสำหรับ วัวที่เรียกอะไรอ่ะอนาคตค่อนข้างจะไปไกลตัวนี้อนาคตไกลหน่อยวันนี้เบอร์12นะครับเป็นวัวที่สำหรับไปชำไซส์ประมาณสัก11 เดือนนะครับตัวนี้เนี่ยเบอร์12 11 เดือนเป็นวัวที่ค่อนข้างจะมีอนาคตมากๆเพราะว่าเป็น วัวที่มีระดับความสูงหรือความหนาเนี่ยขึ้นมายืนกับพวกไซส์ประมาณสัก15 เดือนได้นะครับนี่ตัวนี้เบอร์12นะครับก็เป็นฝูงวัวที่ราคาดีสุดน่ารักสุดนะครับแล้วก็สังเกตเลยเรื่องของหนังยับย่นตามแนะนำนะให้มาชมตัวจริงนะครับก่อนที่ จะมีการเลือกนะครับนะฮะก่อนจะมีการแบ่งกันออกไปแนะนำมาชมตัวจริงนะครับเนี่ยตัวนี้นะเพราะฉะนั้น ถ้าใครไม่รีบไม่ร้อนตัวเบอร์12นี่ก็แนะนำนะครับแต่ถ้าใครอยากได้เวลาที่อายุดีๆหน่อยก็จะมีนี่ตัวเบอร์นี้เบอร์54นะครับนี่เบอร์54แล้วก็เบอร์70ถือว่าเป็นเป้าหมายหลักๆเลยนะครับสำหรับเบอร์70สวัสดีครับ คุณมาลบนินดำครับนะฮะตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ตามมาก็เบอร์70แล้วก็ตามมาด้วยเบอร์65นะครับเบอร์65ตัวนี้ตัวนี้ ค่อนข้างจะ สูงใหญ่เนื้อตัวออกมา บานๆนะครับหนาๆเลยนี่เบอร์65แบบนี้เลยนี่เป็นไงหลังคือหนามากครับนะฮะแข็งแรงมากนะครับยาวนะครับแล้วก็น้องที่ราคาน่ารักที่สุดแต่ว่า มีเรื่องของ เขาเรียกอะไรอ่ะ ประวัติการรักษานะครับนี่แบบนี้ก็จะมีร่องรอยนะครับทิ้งไว้นะฮะแต่ตัวนี้เป็นวัวตัวเดียวที่เม็ดสีครบ เยอะสุดโบ๊ทสุดนะครับตัวนี้คือเบอร์1นะครับไซส์อายุ1ขวบนะฮะเบอร์1นะแต่สีดีสุดเครื่องโบ๊ทครบนะครับนี่ตัวนี้นี่นะครับมายืนกับพวกพี่ๆเขาไซส์อายุประมาณ15เดือนนะครับก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบเรื่องของอายุนะฮะประมาณ3-4 เดือนเลยแหละนะครับจะเสียเปรียบหน่อยนะฮะแต่เม็ดสีเขาค่อนข้างจะ มาดีมากแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับนะฮะมันจะมีเรื่องของ ร่องรอยนะครับนะฮะในการรักษาในอดีตอยู่ด้วยนะครับเห็นไหมนี่ความหนาความลึกนะกับวัวไซส์1ขวบที่ โบ๊ทนะครับนะฮะแล้วก็น่าจะถูกใจสำหรับคนที่ชอบสีเยอะๆแล้วตัวนี้รับรองเลยว่าตัวเลขราคาดีงามมากนะครับดีงามมากๆเลยนะฮะสำหรับเบอร์1นะครับเบอร์1ก็ตอนนี้จะมี ไซส์ให้รับชมให้แบ่งนะครับบราห์มันเลือดสูงชุดนี้จะไม่มีใบนะที่เป็นแม่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับนะฮะที่ไม่มีใบก็มีอยู่1 2 3 4 5มี5หน่อนะครับแต่ก่อนมีเป็น10เลยแต่ว่าก็ทยอยโตขึ้นมากันนะครับมีเป็น10เลยทยอยโตขึ้นมากันแล้วก็มีการแบ่งไปหลายๆที่บนประเทศไทยแล้วก็เพื่อนบ้านด้วยนะครับแล้วก็มาต่อกันที่ เพศเมียอ่ะเนี่ยมาอยู่วันนี้จะอยู่ใกล้หน่อยนี่เจ๊คนนี้นะครับนะฮะที่สามารถแบ่งปันได้นะครับตัวนี้เบอร์73โอ้ถ้าทุกท่านเวลามาแล้วได้เห็นด้านบนนะจะบอกเลยว่า สวยมาความสูงมันมีอยู่แล้วความยาวมีอยู่แล้วนะครับถ้าจะเห็นด้านบน on top แบบนี้เนี่ยที่กว้างๆนะครับนะฮะหนาๆนะครับตัวนี้เบอร์73นะฮะเป็นเพศเมียตัวนี้เป็นเพศเมียนะลูกเจ้าไลแมน Q18 สีดีนะครับนะฮะสีดีนะแล้วก็แข้งขานะครับงามนะครับแข้งขางามนะฮะเบอร์73แม่เป็นแม่นอกนะครับเช่นกันนะครับเป็นบราห์มันเลือดสูงไม่มีใบนะครับ แล้วก็ท่านเจ้าของใหม่ครับตัวนี้เบอร์3กับเบอร์115ตัวนี้มีเจ้าของใหม่ไปแล้วนะครับก็เอามาอัปเดตให้ท่านเจ้าของใหม่ดูเป็นเด็กอายุน้อยๆนะครับนะฮะแต่ว่า เห็นไหมดูแผ่นหลังสิ เนี่ย โหดมากนะครับคือการที่ดูแผ่นหลังเนี่ยเดี๋ยวนี้ มันเป็นวัวที่ให้เรื่องของความหนานะครับแล้วก็เรื่องของ แนวที่สามารถพยุงนะครับเรื่องการตั้งครรภ์ได้นะครับแล้วก็มีสะโพกที่เปิดกว้างในการคลอดลูกก็จะง่ายขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกจากเนื้อตัวที่เราดูทัน รอบตัวแล้วนะเราก็จะมาดูเรื่องของสิ่งที่มันต้องใช้ในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นการพยุงตัวนะครับนะฮะแนวหลังที่แข็งแรงและกว้างนะครับนะครับสะโพกพินสุดท้ายที่มันเปิดนะครับโอ้ดูฝั่งนี้เห็นไหมปีแล้วเห็นไหมนั่นนะเนี่ยเป็นไงโหดไหมเบอร์54นะเมื่อกี้54มันกระโดดคล่อมเขาอายุมันดีอายุได้นะครับนะฮะเหมาะสมนะครับแล้วก็แข้งขากระดูกนะครับเป็นเพศเมียแบบนี้เบอร์15อย่างเงี้ยนะครับนะฮะเจ้าของถูกใจที่รับไปนะครับนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูเบอร์3นะครับเบอร์3ก็เช่นเดียวกันนะฮะเป็นพ่อเดียวกันนะครับแต่ว่าเรื่องของโครงสร้างมันเริ่มขยายขึ้นไปแล้วฝั่งนี้ยังดูเด็กหน่อยนะครับเบอร์15ดูเด็กหน่อยก็เลยยังดูอวบอั๋นหน่อยแต่วัวที่มีอายุที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเบอร์3ตัวนี้นะครับนะฮะก็จะดูโครงสร้างเริ่มขยายขึ้นก็จะทำให้เนื้อตัวเนี่ยยังตามไม่ทันนะครับเนี่ยตัวนี้ แต่เราเห็นเนี่ยมันคือมันยังกลมอยู่ข้างล่างเนาะแต่ถ้ามาดูจริงๆเนี่ยจะเห็นเลยว่า เนี่ยก้นเกินเริ่มเปิดละเนี่ยเปรียบเทียบกับเบอร์15เนี่ยก้นยังไม่เปิดสวัสดีครับคุณณรงค์สวัสดีครับนะฮะเนี่ยเห็นไหมชัดเจนนะแต่ตัวเบอร์73ก็จะอายุดีขึ้นมาอีก73นี่ก็อายุประมาณ14 เดือนนะครับประมาณ14 เดือนนะฮะนี่ที่เลือกได้นะเบอร์14ก็จะสูงใหญ่นะครับเม็ดสีดีนะครับนะฮะยาวจะหลดเลย นะครับยาวจะหลดออกไปจนสุดโคนหางเลยสวัสดีครับน้องเมเอเอครับนะฮะส่งรูปหัวใจแหมสีสดใสเลย นะฮะสีแดงสดใสเลยนะ สีแดงเนียนทั้งตัวนะครับนะฮะ เรื่องของการแซมเม็ดขาวนะครับก็ ไม่มีนะไม่เห็นเลยนะครับนะฮะไม่มีตุ่มแซมเม็ดขาวเลยก็เป็นอีกวัวตัวหนึ่งที่ยืนขาทรงพลังมากครับทั้งสี่ขาเลยเนี่ยทิ้งน้ำหนักลงไปสี่ขาได้ดีมาก ยืนได้เขาเรียกอะไรมั่นคงมากๆนะครับ ตัวนี้เบอร์73ที่ยังว่างอยู่นะครับนะฮะ โอเค แต่ถ้าท่านใดนะครับนะฮะที่อยากได้เป็นเพศผู้นะครับนะฮะที่เอาไปไว้ใช้นะครับ ในอนาคตหรือว่าจะแบบปัจจุบันทันทีก็นี่จะมีพวกแก๊งนี้ เบอร์54นี่ตัวนี้นะครับ มีเบอร์นี่65นะครับนะฮะแล้วก็มีเบอร์70พวกนี้จะเป็นแก๊งใหญ่หน่อย นะครับ แก๊งใหญ่หน่อยก็ประมาณสัก สงกรานต์นะครับนะฮะก็น่าจะเริ่มที่จะออกตะลุยนะครับ สงกรานต์นี้ก็เริ่มที่จะออกตะลุยลงในฝูงได้แล้วนะครับ ก็เมื่อกี้มีความฮึดๆแล้วนะครับ สวัสดีครับน้องเมเอเอครับ สวัสดีครับ เพราะฉะนั้น วันนี้จะมาอัปเดตนะครับมาอัปเดตกับชุด พี่บิ๊กเขานะฮะสีแดงๆนะครับนะฮะบราห์มันเลือดสูงที่เป็นชุดแม่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็ พ่อเป็นบราห์มันเลือดร้อยนะครับชุดนี้ไม่มีใบนะครับ แจ้งชัดเจนนะครับ ไม่มีใบ ยังไงก็โทรติดต่อได้ที่ 0915215332 นะครับ 0915215332 แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าตั้มพาไปไลฟ์ที่คอกไหนคอกใหม่ๆต่อนะ เราจะไม่ซ้ำเราจะขยับไปเรื่อยๆนะครับนะฮะเราจะมีความจำเจแน่นอนสำหรับ จำนวนวัวที่เรามีให้เลือกให้ชมแล้วก็มีให้แบ่งนะครับ เยอะนะครับมาแล้วเขาใช้คำว่าจุใจนะครับ ก็มาชมมาดูได้นะ ที่ลุงเชาวฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชวันนี้ผมขอลาก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันสวัสดีครับ